สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์วันนี้คือวันของออมศศิภาพรจริง ๆ ครับ ขออวยยศให้หนัก ๆ เลยจริง ๆ เฉิดฉายสุด ๆ โดยเฉพาะในเซตที่ สี่ กับ ห้า นะครับ เธอลงมาเกมรับเหนียวมาก ๆ สามารถตบทำคะแนนก็ได้ สามารถทุบตุรเคียได้หลายแต้มเลยนะครับ และที่สำคัญ skill การขุดปังมากครับ เธอสามารถขุดได้หมดเลยนะครับทำให้เพื่อนสามารถเล่นบอลต่อได้และก็เป็นแต้มได้สำเร็จ นี่คืออีกวันของศศิภาพรที่พิสูจน์ให้เห็นว่าเธอสุดยอดครับ
และ
และอีก skill ที่สุดปังมากๆของเธอคือการเสิร์ฟนะครับ เสิร์ฟแทบจะไม่เสียเลยและพุ่งแรงมากๆทำให้ไทยได้แต้มรัวๆเลยนะครับ ในเซตที่ สี่ อย่างในเซตที่ สี่ นะครับ เธอเสิร์ฟดีมากๆ ปลายเซตทำให้ไทยนำห่างตุรเคียเลยนะครับ นี่คือบทพิสูจน์ของออมที่พิสูจน์แล้วว่าเธอทำได้ วันนี้มงลงจริงๆครับ ยกนิ้วให้เลยนะครับ สาวไทยอวยยศจริง